Gentle Monster ปังแค่ไหนทำไม Google ถึงเลือก collab ด้วย ล่าสุดในงาน Google I O สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา เขาได้ประกาศ collab กับ Gentle Monster ค่ะ พัฒนาแว่นตาอัจฉริยะขึ้นมา โดยคุณชารามอิซาดิ ผู้บริหาร Google เอ็กซ์ อาร์ ยังชมว่าดีไซน์ระดับ High End ของ Gentle Monster คือกุญแจที่จะทำให้เทคโนโลยีล้ำๆนะคะ เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันได้ เพราะมีความเข้าใจที่ลึกซึ้งถึงสิ่งที่ผู้คนเนี่ยต้องการจากแฟชั่น ซึ่งการที่แบรนด์ปังได้ถึงขนาดเนี้ยก็มาจากกลยุทธ์เพียบเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่สร้างประสบการณ์ในร้านสุดล้ำ ไม่ใช่ช็อปขายแว่นธรรมดาแต่เหมือนเป็น art gallery แต่ละสาขาจะออกแบบธีมไม่ซ้ำกันนะคะ เข้าไปในร้านทีไรก็ว้าวทันทีค่ะ แถมยังมีลูกเล่นจากการจัดไฟแล้วก็เสียงประกอบนะคะ เพื่อเพิ่มประสบการณ์อีกด้วย และลูกค้าหลายคนนะคะ ก็ยอมรับเลยว่าการที่มาที่ร้านเนี่ยคือการเสพศิลปะหรือการถ่ายรูปมากกว่าการแค่มาซื้อของค่ะ นอกจากนี้การจัดร้านบนพื้นที่ขนาดใหญ่ และมีแว่นวางเด่นอยู่เพียงไม่กี่ชิ้นในร้านทำให้แว่นแต่ละรุ่นเนี่ยดูแพงแล้วก็ exclusive สุดๆ ค่ะจนลูกค้ายอมจ่ายแพงได้แบบไม่คิดเยอะเลยค่ะ สอง คือเรื่องของการดีไซน์ที่เข้าใจคนเอเชีย เพราะเป็นแบรนด์สัญชาติเกาหลี และช่วงแรกเขาตั้งใจที่จะเจาะตลาดกลุ่มสาวๆทำให้การออกแบบกรอบแว่นตาเนี่ยมีขนาดใหญ่มากขึ้น และมีดีไซน์ที่มีสันจมูกต่ำทำให้ใส่สบายมากขึ้น และรับกับหน้าคนเอเชียมากขึ้น เพราะการที่กรอบแว่นตาใหญ่ก็จะทำให้หน้าเนี่ยดูเล็กลงนั่นเองค่ะ เสริมความมั่นใจให้กับสาวๆที่มักจะกลัวหน้าบาน และดีไซน์ของเขาก็มักจะเน้นความโดดเด่น เพราะเขาไม่ได้มองสินค้าเป็นแค่แว่น แต่เป็นงานศิลปะที่สามารถสวมใส่ได้ สาม collab กับคนดังแล้วก็แบรนด์แฟชั่นที่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Fendi Alexander Wang ส่วนด้านศิลปินคนดังนะคะ ก็มี Gentle Home ที่ร่วมกับ Jennie Blackpink ทำดีไซน์แว่นสุดน่ารักที่ได้รับแรงบันดาลใจจากบ้านตุ๊กตาสมัยเด็กของเจนนี่ แล้วก็กลายเป็นไอเทมที่สายแฟร์ต้องมีทำให้แฟนๆ ตามมาเป็นลูกค้าแบรนด์กันเพียบเลยค่ะ โซอี้ Digital Shortcut พูดเรื่องการตลาดออนไลน์ทางลัดทุก อี พี